วันนี้ผมจะพาทุกคนมามูเตลู สวัสดีครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไป แต่ผมขอพาทุกคนมาเยือนสถานที่ที่เป็นดังศูนย์รวมจิตใจของใครหลาย ๆ คน เทวาลัยพระพิฆเนศณห้วยขวางกรุงเทพมหานครครับผม เทวาลัยพระพิฆเนศห้วยขวาง ผมมาที่นี่เรียกได้ว่านับครั้งไม่ได้แล้ว มาขอพรทีไรก็สำเร็จสมปรารถนาทุกเรื่อง จึงได้กลับมาบ่อย นอกจากพระพิฆเนศที่นี่ก็มีเทพอีกหลายองค์เลยนะครับ และวันนี้อยากชวนเพื่อนๆมาทำบุญบูชาพระพิฆเนศที่ห้วยขวางกันนะครับ วันนี้ผมมาถวายหนูมูสิกะให้เป็นบริวารแก่องค์ท่าน ตัวใหญ่ 2 ตัว ตัวละ 200 บาทนะครับ จะได้พวงมาลัยดาวเรืองมาด้วย ตามความเชื่อเขาบอกว่าหากต้องการบริวารที่ดีซื่อสัตย์ให้ถวายหนูแก่ท่านนะครับ และขอพรท่านเสร็จให้บอกกับหนูมูสิกะอีกรอบด้วยนะครับ หนูจะไปย้ำเตือนท่านในพรของเรา จะทำให้พรผลชัดเจนและเร็วขึ้นครับผม ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้พบแต่สิ่งสว่างในใจ เจอทางที่ดีและมีสติในการก้าวไปข้างหน้า โอมศรีคเนสายะนะมหาครับผม